มีใครเห็น ผมอยู่ไหนมีใครเห็นผมไหมเปล่า เฮ้ยโอเคตรงนี้สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่อง Captain NINJA CT นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะครับวันนี้เราก็อยู่ใน map Rainbow Friends นะครับเอาละเดี๋ยวเข้ามาเลยนี่เราเข้ารถนักเรียนกัน ละไป อีกคนหนึ่งใครเข้ามาเร็วขาดอีกคนเดียวเองมาแล้ว เอาล่ะโอ้ออกไปไหนเนี่ยโอ้ลบแปลกอะไรเนี่ย จะไปไหนเนี่ย ลูกศรชี้ไปทางไหนลูกศรสนุกเหรอ ไม่เห็นอะไรเลย เอา อะไรเนี่ย เอาอยู่ก็เข้ามาเฉยเลย เอาแล้วก็เอาอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อนยืนกันเอาเพื่อนหายเอาอะไรเนี่ยอยู่แล้วก็ฟั่มเฉยเลยเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลย น่าจะบั๊กแล้วมั้ง อะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับฉันคือผู้คุมที่จะช่วยอะไรอ่านไม่ทัน อะไรเนี่ย อะไรนะ ที่ต่อ ไม่รู้เหมือนอะไร หายไปแล้ว บล็อกของฉันมาตกลงมา อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันสอนวาร์ปเนี่ยอะไรเนี่ยสิ่งนี้คืออะไรอ่านไม่ทันขอโชคดี ไอเนี่ยอ่านไม่เห็นทันเลย เขาว่าทำอะไรเหมือนจะให้เราเก็บไอ้นู่นนะที่ต่อเรียงเป็นสามเหลี่ยมเมื่อกี้นะ มีท่อเลย เขาได้ปะเขาได้เฮ้ยเขาท่อได้ด้วย ออกจากท่อก่อนเพื่อนอู้กล่องร้านทหาร นี่เราก็มีแต่เป็นตุ๊กตา เราต้องหนีตัวนี้ทุกคนเฮ้ยข้างหน้ามีอะไร เฮ้ยนี่ไง จืบเฮ้ย ตัวอะไรเมื่อกี้อะไรนั่นแอบปอดแป๊บเฮ้ยมันมา ไอ้กิ๊มมาได้ไงเนี่ยไม่เห็นเลย ดีเนี่ยไม่ตายพอดีอยู่ก็อุ้ยเพื่อนระวังสิมันก็มานะ ไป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 ขึ้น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  ลูกศรชี้ด้วยตามมันไปด้วยกัน อ๋อให้เราต่อนี่ใช่ไหมนี่ต่อเลย เอาเราได้7 อันแล้ว เมื่อกี้เห็นมันไปทางนู้นเราขึ้นข้างบนดีกว่า เฮ้ยห้องนี้คือห้องอะไร ห้องมีอุปกรณ์ เพียบเลย ที่ซ่อมหมดเหรอ โอ้ มีที่ตัดไม้ มีที่แอบด้วย โอ้นี่ห้องอะไรเนี่ยโอ้ ห้องประสาทแล้วเนี่ย มีน้ำได้ลงไปได้เปล่าไปลงได้ เพื่อนทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่มีอะไรเลยไม่เห็นจะเจออะไรเลย ตกใจดิ ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้ข้างในมันมีอะไรเปล่า ไม่มีอะไรห้องอะไรเนี่ยเปิดได้เปล่า เขียนว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก เปิดได้เปล่าเพื่อน ใช่อะไร เพื่อนอยู่ในกล่องไม่ออกเลย ไม่เจออะไรเลย ห้องอะไรเนี่ย ห้องคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย มีชาอะไรกินได้เปล่าไม่มีอะชา เดี๋ยวก่อนแล้วกัน เปิดได้เปล่าไม่ได้ ตกใจเลือดเลย อะไรนะต้องมาอะไร เปิดปุ๊บ อุ้ย แอบ แอบแอบ แอบแอบมันไม่เห็นเรา มันโดดได้ด้วยทุกคน เฮ้ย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 นี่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  มันตามมานี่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 แอบ แอบไปในกล่องปึ๊บจุ๊บปุ๊บหนีได้รอดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยมันเห็นผมเปล่าอ่ะ มันเห็นเพื่อนเหรอ ไม่เห็นแล้วทุกคน มันตามมา มันไม่เห็น เปิดนึก มันไปนู่นแล้ว เพื่อนเราใส่มีกล่องใส่เลยใส่เลยใส่เลย มันติดเมื่อกี้ติดไอ้นี่อ่ะโอ้ มันคืออะไรเนี่ยนี่คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เมื่อกี้มันทางนู้นแต่อะไรไม่ไปทีอ่ะ ไปได้หรือเปล่าอุ้ยเพื่อนเราตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นผมแล้วมันชุบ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หลบทัน เพื่อนได้เปิดทำไมอ่ะ ไปอุ้ยมันเห็นผมแล้ว ใส่แล้วนี่หลบ จุ๊กจุ๊ก เฮ้ยนี่จุ๊กมันจุ๊กจุ๊กให้จุ๊กให้จุ๊กจุ๊ก เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่าเราอะ นี่จุ๊กจุ๊ก จุ๊กมัน เอาทำไรน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาติดกล่อง จุ๊กจุ๊กจุ๊ก มันมองไม่เห็นอะแอบก่อน ไปแล้ว ห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อน เอาเพื่อนหายไปเลยอะ เฮ้ยเราอะไรกันเนี่ย ประมาณ14 อันแหละเฮ้ย มีอีกอันอู้ ไม่จุดเริ่มต้นเปล่าเพื่อนไม่เก็บอ่ะ ยาวด้วยนะคน มันเกาะเสาอยู่ ดูทีวีดูได้เปล่าเนี่ย เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วย แอบถ่ายแล้วเนี่ย นี่ ย่อเลย <laughs> ย่อใส่เลย ไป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  อุ้ย มาเลยเจอก็มาเลยเพื่อนจะไปหามันสิ มาเลยมาเลย เดี๋ยวฉันจุกให้ปุ๊บหรอก มาเห็นไม้ได้นี่ เมื่อกี้มันจะวนมาเนี่ย มันไปโน่นไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว เปิดประตูแป๊บอยากเห็นอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลยไอ้เจ้ามือยาวๆนะ อุ้ย วันนี้เพื่อนมาแล้วนายก็ขึ้นบนแล้วกัน นี่ได้แล้ว กำลังนี่เปล่า เฮ้ยเมื่อกี้ห้องตอนแรกมันมืดใช่ไหมทุกคน มันสมมติจะมืดขึ้นอ่ะแต่ว่าสว่างคิดเองหรือเปล่า ตอนแรกมันจะมืดอ่ะ นี่ตรงนี้นี่แย่งเพื่อนเลยเฮ้อ ไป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  ห้องนี้ บุกข้างล่างนี่แหละตรงนี้กับเพื่อน ห้องไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เขียวอะไร ข้างบนมีอะไรด้วยทุกคน มันคืออะไร มีกระดิ่งด้วย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เพื่อนหายไปแล้วเพื่อนทิ้งไปได้ไงเนี่ย ข้างล่างผมไม่หันไปเอาตรงนี้ไปเก็บก่อนแล้วกัน โอ้อันนี้ เดี๋ยวค่อยเข้ามาแล้วกันเก็บอันนี้ก่อน หลงแล้วแฮะรู้สึกมันจะหลง ไม่ใช่ไปจะเอ๋นะ จะเอ๋ปุ๊บตายบ๊อบเลยเนี่ยโอ้โห ยังไม่เห็นตัวสีเขียวมือยาวๆเลยอะ อยู่ไหนเนี่ยอุ้ย ตัวแล้วคุณเจอแล้วมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ แอบก่อนแล้ว เปิดตัวสีฟ้ามาเราเห็นเรา ไปยังไงเนี่ยข้างหน้ามันมีอยู่อ่ะมันคือที่ใส่นู่น โอ้มือยาวมากเลยอ่ะ อย่ามาทางนี้นะไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นตรงไปตรงไปโอ้ว่าเลยมันต้องมาจ้ะเนี่ย น้ำลายย้อยเชียว ทำไมตรงนู้นเลย จะได้นายเดินไปเลย เอา นี่ทำไม กลับมาเลย โอ๊ยเดินข้างหลังเนี่ย มันไปทางนู้นแล้วเปล่าอะทางไหนอะ โอ้มีคน เสียชีวิตแล้วหนึ่งคน เพื่อเราแอบไปตรงนี้เนี่ย โอ้ตรงนี้เนี่ย ใส่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเรา นี่นะนี่มันมองไม่เห็นนะ อะไร โอ้มันไม่เห็นได้ไงเนี่ยมีรูเป็นช่องๆนะ เหลือกี่อันแล้วเนี่ยโอ้ย หลายอันอยู่นะประมาณไม่หลายอันอ่ะประมาณ4 อันเอง จำได้มีห้องหนึ่งที่ยังไม่ไปทีประมาณห้องไหนนะจำไม่ได้แล้ว ห้องนี้เปล่าไม่ใช่ ห้องนี้ยังไม่มา โผล่มาห้องนี้เลยเนี่ย โอ้มืดมากมองไม่เห็นเลย มีอะไรเปล่าไม่มีอะไร อย่า มาดักนะ ฉันกลัวไฟดับไฟดับ ตกใจเลยไฟดับ ไม่มีจริงใช่ไหม อะไรขวนเนี่ยรอยอะไรขวน ไม่เจออะไรเลยอ่ะ เจอแล้วเจอแล้ว บึ้ข้างหน้ายาวเลยทางยาวเลย นี่ไงเราไม่ได้ไม่มาตรงนี้ทีอ่ะ อย่ามาดักนะ เฮ้ยอะไรนะเนี่ยเข้าได้ด้วย มีทางเล็กๆให้เข้าไปด้วย เพื่อนเราหายไปไหนเนี่ย เราบอกว่าตายกันหมดแล้วอะ เฮ้ยเพื่อน นาย ไม่ไปบ้างเลยนะเนี่ยเหลือกี่คนแล้วเนี่ย อุ้ยมันมาอู้หลบแป๊บ เพื่อนตามฉันมานะฉันจะเป็นตัวกนำทางเอง ไม่ต้องกลัว ไปไปไปนะมาเลย ทางตันเหรอ โอ้ ทางตันไม่ใช่ทางตันยังมีทางต่อ ขึ้นข้างบนแล้วเนี่ย เปิดทางหรือเปล่า ทางเดิม แอบก่อน มองไม่เห็นนะมันอยู่ไหนอ่ะอีกอันนึงอ่ะเพื่อนเราเหลือกี่คนแล้วเนี่ย เหลือคนเดียวเฮ้ยทิ้งไว้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยทิ้งได้ลงคอ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยผิดห้อง อุ้ยหลบมองไม่เห็นเฮ้ยตายโอ้ มันจะเอพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ไม่ตายมันมี ข้างหน้ามีอะไรเปล่า ไม่มี เพื่อนแอบเราแอบตาม มีอะไรเปล่าเฮ้ยอะไรเนี่ย เพื่อนคนแรก สีน้ำเงิน อะไรเนี่ย 1991 เปิดจุ๊บแอบ ตกใจเพื่อนเลย นี่ มีตรงไหนที่ยังไม่หาทีอะ ตรงนี้เหรอ ไปแล้วเมื่อกี้ มีเพื่อน มาเร็วเร็วนายได้กล่องอะไรเปล่า โอ้เหลืออีกเสียนแล้ว มีใครเพื่อนไม่ได้เปล่า ใส่เลย ไม่มี อยู่ข้างบนเปล่า มันแอบหรือเปล่า อยู่ไหนเนี่ย มันจะมีเพื่อนหนึ่งคนที่มีอยู่นะ หรือหลงทางหรือเปล่า ตรงนี้มีเปล่า เฮ้ย เข้าไม่ได้ แอบเปิดประตูจุ๊บ โอ้มี ห้องนี้ยังไม่มาเลย ห้องอะไรเนี่ย อุ้ย เพื่อนเราตายไปหนึ่งคนแล้ว อุ้ย ตายรัวๆเลย ไม่เจออะไร ไม่เห็นเจออะไรเลยอ่ะ อุ้ย นั่นไง อยู่ข้างล่าง มันบอกว่าอยู่ นี่ไง เจอแล้ว จุ๊บ นี่ อีกอันเดียว นี่ได้แล้ว อุ้ย ข้างบนเหรอ เพื่อนเราเก็บแล้ว ขึ้นไป อุ้ย อะไรเนี่ย ป้ายอะไรนะ ระวังเหรอ หาเอาอาหารมาใช่ไหมเนี่ย เอ้ย อีกอันเดียวแล้ว อีกอันหนึ่งล่ะ ไปไหนอ่ะ เป็นเร็วๆ เข้ามา เข้ามา มา มา มาใส่เร็ว ใครมีเปล่า นี่ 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 ใส่ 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 ใส่เลย นี่ ได้แล้ว เย้